มา โอเค เรามาหาจุด rebound กันดีกว่านะครับ นี่ไม่ใช่ช่องแนะนำการลงทุนนะครับ เมื่อวานตีไว้เนาะว่ามันจะลงไป สองพันห้าร้อย นะครับ BTC โซนนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่ามันจะ rebound ตรงไหน มาหา gap กัน เรามาหา gap กันที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จุดที่มันน่าจะ rebound ได้ อันนี้มันลงมาตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่งแล้วแหละ มันลงมาแล้วมันหยุดเนาะ มันก็เหมือนแบบปรับ correction อะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู day นะ น่ากลัวตรงที่อะไรรู้ไหม แม่งมี divergence เว้ย หรือเปล่า อันนี้ผมดูนะ แม่งแบบไกลๆอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้แบบติดอะไรนะ อืม มีไดอยู่นะ อ่อนๆ ปึ๊บ ไปดูสี่ชั่วโมง ทีนี้เรามาดูหลังจากที่มันทิ้งตัวลงมา มันจะไป retest ตรงไหนได้บ้าง จุดที่น่าสนใจ บืด ลาก Fibo มาเส้นอะไรวะเต็มไปหมด ประมาณนี้ ไม่ตรงอีก ปึ๊บ ได้แล้ว จุดที่มันจะ rebound ก็คือที่ผมมองนะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อน ปึ๊ด ตรงนี้ จุดที่ควรเข้าส่วนนี้ ปึ๊ด นี้เรามาดู gap มี gap ตรงไหนบ้าง ผมว่าน่าจะมีตรงนี้ อ่ะ แก็บพอดีนะเนี่ย ปื๊ด อ่า ตรงนี้เป็นแก็บ ก็ลากไป มันชื่อว่า Fair Value Gap ปึ๊บ ทีนี้เรามาดู Supply Zone Supply Zone ที่เขาขายกันเยอะๆ ดู น่าจะเป็นโซนไหน ขึ้นมาแล้วโดน ขึ้นมาแล้วโดนนะครับ ผมมองว่าเป็นโซนนี้ นี่ก็จะเป็น Fair Value Gap นะครับ ก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซน Supply ก็ใส่มันไป Supply ก็จะเป็นหนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาเป็นสอง ปึ๊ด อยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เข้ากรอบ supply กับปิด gap พอดีตรงนี้นะครับ อืม ต่อไป ถ้าเรา L ตรงนี้ขึ้นไป จุดตรงนี้จะเป็นจุดปิด L นะครับ แล้วก็ผมก็จะ S ต่อลงมา อันนี้เรามองเป็นขาลงเนาะ จบไปแล้ว เวฟสุดท้ายกำลังทำ หนึ่ง สอง ของเวฟที่ห้า เวฟสุดท้ายนะครับ ของขา สี่ เนาะ ทีนี้มันจะลงไปตรงที่เรามองกันก็คือ สองพันห้าร้อย สามมันจะไปจบตรงไหน ปกติแล้วเราก็ Fibo เลยครับ Base Tension ไป หนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้ สามเนี่ย ผมตีไว้ เก้าพันหกร้อย ก่อน ปื๊ด ตรงนี้นะ โซนนี้นะ โซนที่ควรปิด S นะครับ จริงๆอ่ะ ผมมองว่า อันเนี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็น่าปิดแล้วนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเป็นผมเล่นผมก็จะ ที พี หนึ่ง ก่อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ ที พี อีก ยี่สิบห้า ครับ แต่ถ้ามันไม่มา ผมก็ปิดออกนะครับ ทีนี้ สี่ จะไปอยู่ตรงไหน นี่แหละ ความชิบหายเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ สี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบปวดหัวชิบหาย สี่ วัดรีเทสครับ บางทีแม่งก็ไม่ถึง สามสิบสามจุดสาม กูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไร อืม ส่วนใหญ่ก็ตรงนี้ สามแปดจุดสอง ไม่ก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้ ไม่แลบหนึ่งใช่ไหม เก้าพัน เนี่ยเป็นโซนที่มองว่าคนน่าจะเข้าเยอะนะ กราฟน่าจะดีดตัวได้ค่อนข้างรุนแรงนะ ผมมองว่า สี่ เนี่ย อาจจะขึ้นสูงมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้เลยนะครับ ดีไม่ดีแม่งไปนู่น เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แต่ทีนี้ผมมองนะครับ ถ้ามันลงมาขนาดนี้แล้วอะ คนก็เข้าเยอะแล้วอะ แต่มันก็จะมีคนหลายๆกลุ่มที่แบบ ไอ้เหี้ยแม่งไม่กล้าเข้า แม่งลงไปแน่ พันกว่าแน่ ไปรอโซนล่างเลยดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย เราก็ให้ไว้โซนนี้ไว้ก่อน ปุ๊บ สามแปดจุดสอง กับ สามสามจุดสาม เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูแก็ปโซนนี้ก่อนว่ามันมีแก็ปตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็มาไล่ดูแบบเนี้ย เพื่อหาจุดเข้านะครับ หาแก็ป หา supply นะครับ เดี๋ยวดูหน้างานกันอีกที แต่เนี้ยเป็นแผนที่ผมจะใช้นะครับ ประมาณนี้ สี่ แล้วก็ ห้า ลงมาที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแก็บของ Time Frame Day มั่งนะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อกี้เราดู สี่ ชั่วโมงไปแล้วเนาะ มันต้องมีแผนสำรองนะครับในการเล่นนะครับ ก็แก็บอยู่ตรงนี้นะครับของ Time Frame Day ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมว่าแก็บมันกว้างกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ มาดู supply supply อยู่ตรงไหน ตรงนี้ไหม เห็นไหม ขึ้นไปโดนตบ ขึ้นไปโดนตบลงมา sideway นิดหน่อยนะครับ ก็ตีตรงนี้เป็นโซน supply ไปนะครับ จึ๊ด ผิดอัน supply โอ้ย กูระเบื่อชิบหาย อัดคลิปทีไรแม่งมีเสียงคนเดินเสียงรถเสียงลาทุกทีนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นไปโดนขึ้นไปโดนเนี่ย อืม เราก็มองตรงนี้เป็น supply เนาะ แล้วก็สองที่ขึ้นจะสูงได้ก็คือประมาณนี้นะครับ ไม้แรกอาจจะเข้าตรงนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ของสี่ชั่วโมงเนาะ อยู่ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสาม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมา แปดสิบแปดจุดแปด นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย ก็เป็นไม้ที่สองนะครับ สำหรับผมถ้าผมจะเล่นนะครับ แล้วก็ผม stop loss นู่นเลย ให้ประมาณ สองหนึ่งแปด ก็ stop loss ทิ้งนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าโซนที่น่าสนใจที่มันคือจะจบ irregular flat ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย มันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถ้าเราลงไปเนี่ย มันก็จะประมาณว่า เห็นไหม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตกมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย พอดีเลย ที่เราตีกันไว้ เออ น่าสนใจนะ โซนนี้นะครับ แต่ผมก็ยังมองเป้าลึกนะ สองพันห้าร้อย นะ แต่มันก็แบบ สาม สี่ แล้วก็ ห้า อย่างเงี้ย ทำ lower low หน่อยนึง อะไรเงี้ย หรืออาจจะไม่ทำ ปื๊ด แล้วก็จบขึ้นปื๊ดต่อไปเว็บต่อไปอะไรเงี้ย ผมมองนู่นแหละ สองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย ยังเป้าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม